สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณแรมโบ้เนี่ยครับได้พูดถึงนายกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มีการโพสต์รูปนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมระบุข้อความว่าผมมั่นใจว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ยังเป็นนายกย่อมไม่เกิดน้ำท่วมทั้งที่รุนแรงยาวนานในหลายพื้นที่แบบนี้เพราะระบบบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการได้ถูกดำเนินการไว้แล้วโดยระบุว่านายกิติรัตน์คงความจำเสื่อมไปแล้ว จนจำไม่ได้ว่าน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 นั่นเกิดขึ้นในสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายกิติรัตน์ ณ ระนองก็เป็นรัฐมนตรีซึ่งน้ำท่วมในขณะนั้นมีความรุนแรงมากกว่าน้ำท่วมในขณะนี้แล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้แต่อย่างใด คุณแรมโบ้ยังบอกว่า อย่าว่าแต่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมของประเทศเลยปัญหาอื่นๆนั้นเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นกับประชาชนทั้งนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาใดๆได้ มีแต่จะสร้างปัญหาให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นปล่อยให้รัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นต้องเข้ามาแก้ไขปัญหา ดังนั้นก่อนที่นายกิติรัตน์เนี่ยจะโพสต์จะพูดอะไรข้อความใดก็ขอให้พิจารณาให้ดีก่อนว่าจะย้อนเข้าหาตัวเองหรือไม่อย่างไร พร้อมกับมองว่าการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นที่มีมูลค่าสูงกว่า 3.5 แสนล้านบาทก็ถูกทักท้วงเรื่องของความไม่พร้อมของโครงการมีปัญหาด้านความโปร่งใสหลายด้านรวมทั้งการ มีส่วนร่วมของประชาชนที่เกิดปัญหาขัดแย้งในหลายพื้นที่หลายจังหวัดคุณแรมโบ้ยังได้บอกว่า ตอนนั้นเนี่ยครับในปี 2554 ตัวเองนั้นไม่ลืมครับว่านายกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในขณะนั้นร้องห่มร้องไห้สวมกอดกับผู้บริหารชาวญี่ปุ่นของนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคอยู่เหตุใดจึงลืมง่ายจังว่าน้ำท่วมใหญ่อย่างไรรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์แก้ไขปัญหาได้อย่างไรซึ่งเท่าที่ตนเองดูแทบจะไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรเลยแบบนี้นายกิติรัตน์ยังฝันอีกหรือว่าหากนางสาวยิ่งลักษณ์ยังอยู่จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้อย่าว่าแต่เรื่องน้ำท่วมที่ถือเป็นเรื่องสำคัญของประเทศเลยเรื่องเล็กๆก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ทำเป็นอยู่อย่างเดียวคือทำอย่างไรจะช่วยล้างมลทินแล้วก็นำนายทักษิณชินวัตรกลับประเทศนี่ครับทางด้านคุณแรมโบ้นั้นเรียกว่าตอบกลับไปอย่างเจ็บแสบไปยังนายกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับก่อนหน้านี้นายกิติรัตน์นั้นเนี่ยครับก็ตกโดนตอบกลับไปแล้วในกรณีเรื่องของการ ราคาข้าวเนี่ยครับเกี่ยวกับการจำนำข้าวของโครงการภายใต้การนำของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่มาอีกนะครับมาเรื่องของโครงการน้ำนะครับ เหตุจากน้ำท่วมว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยจะแก้ไขได้ดี ก็คุณผู้ชมพิจารณาดูเอาแล้วกันครับว่า สิ่งที่อดีตรัฐมนตรีคนนี้พูดเนี่ยนะครับยังควรที่จะเชื่ออยู่หรือไม่หรือว่าจะให้ค่าให้ความสำคัญขนาดไหนและคุณผู้ชมจำเหตุการณ์ปี 54 น้ำท่วมใหญ่ทั้งแผ่นดินครั้งนั้น ได้หรือไม่ครับ